นี่คือไลฟ์ออกไปแล้วนะครับ ไลฟ์สดออกไปแล้ว เชื่อมต่อกล้อง Action Cam กับแอป DJI Mimo กับโทรศัพท์มือถือ ปล่อย Hotspot Wi-Fi เชื่อมต่อกล้องกับ Wi-Fi ของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไมค์ DJI Mic Mini กับ DJI Mobile Series ที่เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ไลฟ์สดออกไปเป็นยังไงนะครับ บันทึกคลิปไว้ให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่คือคลิปที่บันทึก กับคลิปที่ในไลฟ์มันจะแตกต่างกันไหมความคมชัด ลองชมครับ เสียงไมค์มันชัดมากครับ ไม่มีเสียงอะไรรบกวนเลย นี่คือไลฟ์ขึ้นบ้านสีฟ้านะครับ ไลฟ์ไปแล้วก็บันทึกคลิปไปด้วย ขณะที่ไลฟ์สดเราก็บันทึกคลิปไว้นะครับ ก็ยังไลฟ์อยู่นะ ขณะที่ไลฟ์สดเราก็บันทึกคลิปไว้ได้นะครับ อันนี้คือบันทึกคลิปไว้ใช้งานหน่อยครับ เอา Action Cam ไลฟ์สดนะครับ ความสะดวกอีกอย่างก็คือ แต่ตอนนี้เราไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถที่บันทึกคลิปไว้ได้ นะครับ บันทึกไว้ใช้งาน คลิปแนะนำการใช้อุปกรณ์ ตัวช่วยนะครับในการทำงาน ไลฟ์สดผ่านกล้อง Action Cam DJI Osmo Action สี่ นะครับ ใช้กับไมค์ DJI mini กับ DJI Mic Mini ตัวนี้นะครับ กับ Receiver DJI Mobile Series ครับ เป็นตัวช่วยในการไลฟ์สด ใช้กับกล้อง Action Cam Osmo Action สี่ นะครับ นี่คือภาพที่บันทึกนะครับ ภาพในไลฟ์กับภาพที่เราบันทึกก็จะต่างกันนะครับ ภาพในไลฟ์ก็จะชัดประมาณหนึ่งแล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ต ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมันก็จะชัดนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ดีก็ไม่ค่อยชัด พามาเดินดูบรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับ บรรยากาศยามเย็นขณะนี้เวลาห้าโมงยี่สิบหกนาทีครับผม สวยงาม ไลฟ์สดโดยอุปกรณ์ กล้อง Action Cam Osmo Action สี่ กับ DJI Mic Mini กับตัวรับสัญญาณ DJI Mobile Series ครับ มายาราบป่าใช่ไหมเนี่ย ดูมันออกฝักออกเม็ดดูดิ ตอนแรกมันเลื้อยไปตาม ตอนที่มันยังอ่อนๆมันจะเลื้อย เลื้อยไปตามพื้นดินเหมือนเหมือนเหมือนผักกระเฉดเลยนะ เพียงแต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีไอตัวขาวๆเหมือนผักกระเฉดผักกระเฉดมันจะมีตัวขาวๆอยู่ตามข้อใช่ไหม จะเป็นฟองอุ้มน้ำตามข้อ อันนี้มันไม่มี ก็เรียกว่ากระเฉดบก แต่พอมันแก่ตัวมันโตขึ้นมามันจะ ขึ้นเป็นต้นแบบนี้ แล้วมันออกฝักออกลูกเยอะมาก ดูดิ แต่ว่ามันไม่มีหนามนะถ้ามายาลาป่าที่อยู่ตามเขื่อนนะมันจะมีหนาม อันนี้ไม่มีหนาม มันเป็นเหมือนกับผักกระเฉดเลยนะ ตอนที่มันอ่อนเขาเด็ดยอดมันไปกินได้นะ สวยงามมากครับ แสงยามเย็น อันนี้แสงสวย
หัวใจติดลม หลงคารมผู้สาวยุคใหม่
บรรยากาศยามเย็นสวยๆครับให้เพื่อนๆชม
ทางเฟซทางไลน์บอกมีใจอยากอยู่ใกล้
พระอาทิตย์กำลังใกล้จะรับยอดไม้ตรงนี้แล้วนะครับ
ป่า ก็คนสูงวัยแก้มใสๆทักไลน์เข้ามา
วิวสวยมาก ขอบันทึก ภาพตรงนี้หน่อยนะครับ
มาเติมชีวิตชีวาหรือเป็นบุพเพให้มาเจอกัน หลงสาวสำน้อย
พอบันทึกคลิปหน่อยก็รถวิ่งเยอะเหลือเกิน
โตคอยคือสิบาควง
ไม่ผมเปิดโหมดตัดแล้วตัดเสียงรบกวนไว้อยู่นะแต่ว่าก็คงช่วยได้ไม่เยอะหรอก
อยากเป็นคู่ควง นั่งคุยทั้งคืนทั้งวัน
ถ้าเว้นแยงตา
มีคนเตือนมาเขา
เวลาห้าหกโมงแลง
ว่าอย่ามากีดกัน
สวยงามมากครับ
ไปให้ถึงฝั่งฝัน
บันทึกภาพวิวสวยๆยามเย็นให้เพื่อนๆชมนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะรับยอดไม้แล้ว
สู้ฝ่าฟันให้ฝัน เป็นจริง คนหนุ่มเหลือน้อย
บึงน้ำ หน้าหมู่บ้าน
ทางเลือกก็มีบ่หลาย
วิวยอดมะพร้าว
ลงสาวออนไลน์
สวยงามมากครับ
ทุ่มใจบ่ได้ประวิง เฟ
บรรยากาศยามเย็นครับ
ซจนเงินหมด
โคกหนองนา
สุดท้ายเลยอดแอบอิง
วิว สวยๆ
ตอบแทนคนที่รักจริง ถูกทิ้งตัดสายสัมพันธ์ เรื่องราวสอนใจ จำไว้เด้อผู้บ่าวเฒ่า อย่าลงมัวเมา กาเมโลกิโลกัน เราลุงคลาวพ่อ พลาดไปต้องเจ็บจาบัน สาวสำน้อยมาลอยเทกัน หลอกให้สร้างฝันวิมานชิมพลี